ทุกคนวันนี้นะคะ มีผู้ใหญ่ใจดีส่งของขวัญมาให้ดีไซน์นี่เลยนะคะ ทุกคนขออนุญาตไม่บอกนะคะว่าเป็นใคร นี่เลยนะคะ ทุกคนเดี๋ยวเราจะมาแกะกัน มา unbox กันนะคะ ทุกคนนี่แกะเลย มาดูกันว่าจะเป็นอะไร <coughs> แกะไม่ได้ อายาใช้ไหม โอ้ นี่ไง นี่ทุกคน เป็นกระเป๋านั่นเองนะคะ นี่กระเป๋าจิ๋วแบบนี้เลย มาดูกัน เป็นสีขาวนะคะทุกคน นี่ น่ารักมาก มีสายให้นะคะทุกคน แล้วก็มีอันนี้ให้นะคะทุกคน เป็นสีดำแล้วก็สายเขานะทุกคน นี่เป็นกระเป๋าใบเล็กจิ๋วๆแบบนี้นะทุกคนน่ารักมาก เดี๋ยวจะมาลองใส่สายกันนะคะ นี่ทุกคนประกอบเสร็จแล้วนี่เลยนะคะทุกคนก็จะเป็นแบบนี้เลยกระเป๋าจิ๋วๆแบบนี้นะคะ มาลองใส่กัน นี่ทุกคนก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะ น่ารักมาก นี่สำหรับวันนี้ดีไซน์ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย